ครับคืนนี้ทำการแสดงในท้องเรื่อง ตำรักขืนใจนะครับ น่าจะนะ น่าใช่ น่าจะดำดงดำดง อ๋อน่ารักอย่างนี้หลงแล้วออกไม่ได้ มันก็ไม่ต้องออกครับ ง่ายๆ เรียกว่าดำดงค่ะใช่แต่ภาพน่าจะขอดำดงนะ ขวัญใจมาไหมจ๊ะ ขวัญใจไม่ได้มาจ้ะ ไม่แน่ใจมาเปล่า เติ้ลหน้าใสมากใช่ครับใช้ฟิลเตอร์ครับ อยากไปเติ้ลเต้นบัวแรกเลยเอาอีกไง มีอะไรสดทางช่องไหนเติ้ล น่าจะเป็นยิ้มใหญ่ สวัสดี400คนครับเข้ามาฝากติงกันหน่อย สวัสดีพี่น้ำพี่น้ำหลักฐานอยู่ที่ผมนะ อยากให้เรื่องเงียบ โดเนทมา ใครโรงงานก็มาเอามาเหรอ มาเหรอ เมื่อกี้น้องเติ้ลสวัสดีครับสวัสดีครูบุ๋ม ด้วยครับ เข้ามาแล้วฝากโดเนทกันด้วยนะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ โดเนทกันด้วย วันนี้เติ้ลอยากกินอะไรไหม น้องเติ้ลน้องขวัญไหม ขอแก้ข่าวแป๊บนึงนะทุกคนถามว่าเจ๊ขวัญมาไหมผมก็ไม่รู้กันว่าเขามาไม่มานะครับ ถ้าเกิดอยากจะรู้ให้ไปถามเขาหรือไม่ก็พี่แนทก็ได้นะครับ ถามผมก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันว่าเขามาหรือไม่มา อยากรู้ทำลงตารางงานว่ามานะพี่ขวัญอ๋อ ไปไหนครับไปงานครับ งานไกลครับต้องรีบออกนี่ออกมาตั้งแต่บ่าย 2แล้วนะ ยังไม่ถึงเลย ลงตารางงานว่ามาใช่ คิดถึงทุกวันนะ มันกันเลยครับ มาไปสี่อานโพธาราม เวอร์เดอร์เจอเซเว่นแวะให้ด้วยนะ เซเว่น ไกลแน่นะเติ้ลไกล แม่บอกให้เติ้ลไปรีบไปเรื่องใหม่โอเค น้องแนทบอกมาค่ะโอเคครับ สวัสดีทุกคนฝากติงกันหน่อยเร็ว ใครจะดีติงให้หนูหน่อย